ครับก็สวัสดีนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้คงจะมีมุมมองนะที่น่าสนใจนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็น sector ใหญ่เลยนะครับก็คือกลุ่มพลังงานนะครับหลังจากช่วงก่อนหน้าเนี่ยเราพูดถึงไปก็เป็นกลุ่มปิโตรเคมีคิดว่าคงจะได้รับความรู้นะครับในเรื่องตัวมุมมองกลุ่มปิโตรเคมีไปแล้วนะครับวันนี้จะมาอีก sector หนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าก็คงจะมีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับวันนี้ก็เราก็ได้เชิญนะครับน้องพึ่งนะน้องสุภตาเนี่ยนะครับมาพูดถึงว่ามุมมองในกลุ่มพลังงานเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวน้ำมันใช่ไหมน้องพึ่งครับ
ใช่ค่ะ
ถ่านหินโรงกลั่นเนี่ยสาม key หลักๆเนี่ยนะครับมาดูซิว่านะครับมุมมองนะครับที่น้องพึ่งเนี่ยนะครับที่เชี่ยวชาญนะในกลุ่มนี้นะครับมองการลงทุนในภาพ sector นี้อย่างไรนะครับแล้วก็จะมีปัจจัยอะไรบ้างนะที่น่าสนใจนะครับเรียนเชิญน้องพึ่งเลยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ก็สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยากจะมาเล่ามุมมองของเราสำหรับหุ้นกลุ่มพลังงานให้ฟังนะคะ เพราะว่าช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอีก
อืม
sector หนึ่งนะที่ข่าวเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวที่กระทบกับหุ้นกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ปตท.ด้วยนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ แล้วเรามองเรื่องนี้ยังไงนะคะ
อืม
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็อยากจะขอเล่าในเรื่องของภาพตลาดก่อนดีกว่านะคะ ว่าแล้วภาพตลาดสำหรับกลุ่มพลังงานในไตรมาสที่ 3เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับอืม
มาดูกันในส่วนแรกเลยนะคะในส่วนของตลาดน้ำมันดิบก่อนถ้าเราดูในแง่ของตัวอุปสงค์นะคะ
อืม อื ม
หรือว่า demand น้ำมันดิบเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นว่าปีนี้นะคะ พวกเอเจนซี่รายใหญ่ๆของโลกเนี่ย เขาก็ยังมีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันนะว่าในแง่ของอุปสงค์น้ำมันดิบปีนี้ก็ยังมีแนวโน้มการเติบโตจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม อืม ครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือว่า เอเจนซี่แต่ละคนเขาอาจจะเริ่มมีการปรับมุมมองที่อุปสงค์อาจจะเติบโตชะลอลงหน่อยจาก 3 เดือนก่อนนะคะ
อื ม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลในเรื่องของตัวราคาน้ำมันที่เรียกว่าเขาอยู่ในระดับสูงมากแล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะกระทบในแง่ของกำลังซื้ออยู่บ้างนะคะ
อ๋อ ครับ ครับหมายความว่าพอน้ำมันขึ้นไปเยอะทุกคนก็เอ๊ะลังเลแล้วนะอาจจะไม่อยากออกจากบ้านแล้ว <laughs> เติมน้ำมันแพงก็ทำให้ demand อาจจะลดลงไปนิดนึงแต่โดยภาพรวมๆเนี่ยน้องเพิ่งจะมองว่ามันยังมี demand ยังโตอยู่ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ก็ยังเป็นทิศทางของการเติบโตใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาดูในด้านของตัวอุปทานหรือว่า supply กันบ้างนะคะ
อืม ครับ
สิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือว่าตอนนี้อุปทานน้ำมันดิบในตลาดโลกเรียกว่าตึงตัวมากๆนะคะ
อืม อื
เพราะว่า
ม
ผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกอย่างกลุ่ม OPEC เองนะคะ วันนี้เขาก็พยายามเพิ่มกำลังการผลิตแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นข้อสังเกตก็คือว่าถ้าเราไปดูในแง่ของกำลังการผลิตสำรองของกลุ่ม
อืม
OPEC เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นทิศทางที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา
โหดูจากกราฟแท่งเทียนนี่ที่น้องพึ่งทำให้ดูเนี่ยเห็นชัดนะมันเป็น slope ลงมาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
ก็แปลว่า supply ก็ยังทิศทางที่ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะโอกาสที่เรียกว่า
ใช่ไหมครับ
OPEC เขาจะผลิตเยอะขึ้นตามที่เขามีมติร่วมกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างนั้นก็ได้นะคะ
อื ม อืม
เพราะว่ากำลังการผลิตสำรองเขาเรียกว่าก็เหลือน้อยเต็มที
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า
อืม
เราเลยคาดการณ์นะคะว่าราคาน้ำมันดิบในไตรมาสที่3เนี่ยก็น่าจะเป็นทิศทางของการปรับตัวสูงขึ้นได้ทั้ง
อื
year on year แล้วก็
ม
Q on Q นะคะ
ก็คือสรุป demand โตแต่ supply ยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับ
ทีนี้ถัดมานะคะในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นบ้างนะคะ
โหกลุ่มนี้ไฮไลท์เลย
อันนี้เราอยาก จะเล่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานก่อนนะคะ
<laughs> ได้ครับ
อันนี้เป็นภาพทั่วโลกที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าในแง่ของตัวอุปสงค์หรือว่า
อืม
demand ของน้ำมันสำเร็จรูปนะคะ ที่เราคุ้นหูกันก็อย่างเช่นตัวดีเซลหรือว่า
อืม
gas oil อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันนะคะ
ครับ
ตัวแก๊สโซลีนหรือว่าเบนซีนที่เราเติมรถยนต์นี่แหละแล้วก็ตัว
อืม อื ม
น้ำมันเครื่องบินนะคะ เราจะเห็นเลยว่าอุปสงค์หรือว่า demand เขาอ่ะมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่
อื ม
ปี 2020 ครึ่งหลังแล้วก็ต่อเนื่องมาในปี
ครับ ครับ
2021 จนถึงปัจจุบันนะคะ แนวโน้มนะคะก็ยังเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะก็หนุนจากการที่ประเทศต่างๆก็กลับมาเปิดเศรษฐกิจกันทั่วโลกเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องบินนะคะอาจจะฟื้นตัวช้ากว่าในส่วนของดีเซลกับแก๊สโซลีนหน่อยนะคะ
โหครับ อืม
แต่ว่าก็เป็นทิศทางของการฟื้นตัวเช่นกัน เพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศก็คือเปิดเส้นทางการบินระหว่างกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ครับ เส้นล่างเห็นไหมครับ Jet Fuel เนี่ยโหขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ๋อครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องของ demand เห็นชัดเจนแล้วว่าฟื้นนะคะมาดูในฝั่ง
ครับ
supply นะคะ หรือว่าอุปทานกันบ้าง
อืม
ก็จะเห็นว่าในปี 2022 นะคะ ก็จะยังเป็นปีที่เรียกว่าโรงกลั่นใหม่เกิดขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
อืมครับ
เกิดขึ้นน้อยกว่า demand ที่เติบโต เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนให้ตัว GRM นะคะ เป็นการทิศทางของการปรับตัวสูงขึ้นได้ในไตรมาสที่ 3 เช่นเดียวกันนะคะ
อืมครับ
อันนี้เป็นภาพปัจจัยพื้นฐานนะคะ ส่วนเรื่องที่เป็นประเด็น
อืม
ร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในลำดับถัดไปนะคะ
<laughs> อดใจรอ
สักครู่เดียวค่ะ
<laughs> ครับอืม
ทีนี้ segment สุดท้ายนะคะ ในส่วนของภาพมุมมองในเรื่องของราคาถ่านหินนะคะ
ถ่านหิน โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นอีก segment หนึ่งนะที่ demand ก็เติบโตต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ในขณะที่ด้านอุปทานหรือว่า supply เนี่ยก็ต้องบอกว่าตึงตัวมากๆเหมือนกันนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยในไตรมาส 3 ราคาถ่านหินก็น่าจะเรียกว่าทรงตัวอยู่ระดับสูงต่อเนื่องนะคะ
อืม
ปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มเติมในตลาดถ่านหินในช่วงนี้ก็คือว่าทางยุโรปเองนะคะ เขาก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะนำเข้าถ่านหินเยอะขึ้นและเพื่อไปใช้ผลิตไฟฟ้าทดแทนก๊าซที่เขาได้รับจากทางฝั่งรัสเซียที่น้อยลงนะคะ
อ๋อเหรอครับ อืม ครับครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มานะว่าทำให้เรามีมุมมองว่าราคาถ่านหินอาจจะย่อนิดหน่อยในไตรมาส 3 แต่ก็ถือว่า
อืม อืม แต่ยังมี demand นะจากทางยุโรปอยู่
ยังสูงใช่ยัง สูงค่อนข้างมากอยู่นะคะ
อ๋อครับ
ทีนี้ เราก็อยากจะฝากไว้แล้วกันนะคะนิดนึงว่า
อ่าครับว่า
สิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของสภาพการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะ
อืม โอ้โหนี่เหมือนจะล้อไปกันเลยนะเนี่ย
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเขามี
อืม
บทบาทสำคัญนะคะต่อการเติบโตของ
ครับ
demand ในส่วนของกลุ่ม commodity นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันดิบ
อืม
น้ำมันสำเร็จรูป รวมถึงถ่านหินด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกมีการชะลอตัวลง มันก็อาจจะไปกระทบในแง่ของตัว demand ให้เติบโตช้าลงได้นะคะ
อืม
อันนี้ก็ฝากไว้ว่าเราคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
อืม
อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็คือประเด็นที่เป็นข่าวในช่วงที่ผ่านมาว่าทางภาครัฐเนี่ยอาจจะขอส่วนแบ่งกำไรจากโรงกลั่นในเมืองไทย
อืม อืม
รวมถึงโรงแยกก๊าซด้วยนะคะ
ครับ
อันเนี้ย ถ้าเราติดตามข่าวเราเห็นว่าทางภาครัฐเขาก็กำลังคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่แหละ ก็น่าจะเห็นความชัดเจนภายใน
อืม
1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามชม
อ๋อ
กันต่อไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือเรามองว่าในระยะสั้นน่ะ มันจะเป็นปัจจัยที่กดดันหุ้นกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ปตท.
อืม เหมือน เหมือนยังไม่มีความแน่นอนชัดเจนครับพึ่งครับว่า
นะคะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะจะขอส่วนแบ่งกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ
ใช่
ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าประเมินยากแต่จริงๆน้องพึ่งก็ได้เคยประเมินไว้แล้วเราทำสมมติฐานใช่ไหมครับว่าเอ๊ะถ้ามีการแบ่งส่วนแบ่งกำไรหรือว่าปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลง1บาทต่อลิตรอะไรต่างๆจะส่งผลกระทบต่อกำไรในแต่ละตัวอย่างไรผมจำได้เลยเนี่ยแล้วก็จริงๆได้นำที่น้องพึ่งวิเคราะห์เนี่ยก็ไปพูดต่อด้วยนะ <laughs> ให้พูดต่อขอให้พูดต่อด้วยนี่ก็สิ่งที่นักลงทุนถามมาเยอะนะซึ่งผมคิดว่ามุมมองเนี้ยเราก็คงจะมีมุมมองออกไปแล้วนะครับอ่ะเชิญต่อครับ
ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ณตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ เราก็เลยคิดว่าประเด็นนี้มันก็เหมือนจะเป็นปัจจัยที่เรียกว่าเป็น
อืม
overhang นะคะ ของหุ้นกลุ่มโรงกลั่น แล้วก็หุ้นปตท.นะคะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะเลือกลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานสักตัวหนึ่ง
อืม
เราเลือกตัวไหนดีนะคะ เราคิดว่า
เอาตัวปลอดภัยหน่อยนะ
ใช่
แบบไม่ต้องมีความเสี่ยงไอ้ข่าวจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับน้องพึ่งอ่ะตัวไหนครับ
เรา ใช่ค่ะ เราก็เลยเลือกปตท.สผ.นะคะ
อื
เพราะว่า
ม
คือเขาไม่ได้มีความเสี่ยงกับประเด็นที่เป็นข่าวนะคะแล้วก็ในแง่ของกำไรปีนี้ก็ต้องบอกว่าเติบโตโดดเด่นนะคะ
ครับ
ก็หนุนมาทั้งจากเรื่องของปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น
อืมครับ
แล้วก็ราคาขายเฉลี่ยที่สูงขึ้นด้วยนะคะ
ครับ อืม
valuation หุ้นก็เรียกว่ายังถูกอยู่ ยัง
อืม
ปัจจุบันก็ยังเทรดที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว แล้วก็ต่ำกว่าระดับก่อนโควิดด้วยนะคะ
ครับ อืมครับครับเออก็ดูน่าสนใจนะครับจริงต้องบอกว่าราคาหุ้นสผที่แบบมาก็ต้องมีการเคลื่อนไหวตามราคาน้ำมัน นะครับแต่ดูจากช่วงหลังๆเนี่ยนะครับถ้าดูเทรนด์น้ำมันเนี่ยมันยังเหมือนเป็นเทรนด์ที่ขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเวลาน้ำมันมีการปรับตัวลงมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะลงมาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นั้นแล้วก็จะมีการฟื้นตัวกลับสผก็ราคาหุ้นก็มักจะเห็นภาพของการขึ้นลงตามน้ำมัน แต่วันนี้นอกจากจะได้ฟังมุมมองของน้องพึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับมุมมองในเรื่องพื้นฐานแล้วนะว่าในเรื่องตัวพลังงานเนี่ยเราเลือกตัวคือตัวสผซึ่งมันลิงก์กับน้ำมันแล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยขออนุญาตดูชาร์ต มาดูสักนิดหนึ่งครับน้องพึ่งครับว่าชาร์ตสผเป็นยังไงเรามาดูกันสักนิดหนึ่งขออนุญาตนะครับมาดูชาร์ตกัน
ดีเลยค่ะ
โอเค เรามาดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ราคาล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 153 บาทนะต้องบอกว่าโหลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าไปดูหรือพลอตไปกับราคาน้ำมันเนี่ย มันไปในทางเดียวกันเลย แต่คราวนี้เราได้มุมมองแล้วว่ามุมมองน้ำมันเนี่ยเรายังมองว่าทิศทางน้ำมันเนี่ยยังน่าจะเป็นเขาเรียกว่ายังยืนในระดับที่สูงได้นะเพราะฉะนั้นคิดว่าราคาหุ้นที่มันลงมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะของการเขาเรียกว่า rebound กลับฟื้นตัวกลับยังก็ต้องใช้ตัวเทคนิคเป็นตัวอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะในการช่วยในการมองนะจังหวะการลงทุนจังหวะการเทรดก็สามารถทำได้ คราวนี้สผเองเนี่ยถ้าดูจากปัจจุบันเนี่ยนะครับคือลงมาที่ตำแหน่งบริเวณสัก150 บาทเนี่ยต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านู้นครับก็เคยขึ้นมาจากตรงนี้นะตรง 150 บาทเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปถึงนู่นเลย
อืม
175 บาท เหมือนกับว่าคล้ายๆคลาว่ากลับลงมาที่เดิม ก็แปลว่าราคาหุ้นมันอาจจะกลับลงมาที่โซนรับเดิมนะครับที่เคย consolidate เอาไว้เนี่ยคิดว่าก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันมีโอกาสการฟื้นตัวได้งั้นแนวรับของตัวสผรอบนี้เนี่ยผมขอประเมินไว้ที่ 150 บาทนะครับแล้วก็การกลับขึ้นไปเนี่ยขอมองเป็น step แล้วกันนะครับน้องพึ่งครับอาจจะไม่ได้มองถึงแบบโหขึ้นไปทำ
ค่ะ
high นะขอมองด่านแรกก่อนก็คือตรงเส้นสีเขียวตรงนี้เอาสักครึ่งทางนะจะอยู่ที่ 165 บาท แนวรับด้านล่าง 150 แล้วก็กรอบด้านบนที่ 165 บาทนี่ก็เป็นมุมมองในตัวเทคนิคนะครับที่มองในตัวสผก็มีโอกาสของการฟื้นตัวได้เช่นกันครับ โอเคครับอันนี้ก็วันนี้เราคงจะได้มุมมองนะในเรื่องเกี่ยวกับตัวกลุ่มพลังงานทั้งกลุ่มเลยนะครับว่ารอบนี้จะลงทุนอะไรเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราเรียนไปว่าเราชอบในส่วนตัวหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับตัวน้ำมันแล้วก็สผนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยวเราคงต้องมีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากนักลงทุนเหมือนเดิมครับวันนี้ผมกับน้องพึ่งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ